ดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับรายการที่นี่ฝั่งธนวันนี้เราจะมาในหมวดของผัดไทยแล้วก็วันนี้นะร้านก็คืออยู่แถวๆข้างวัดเลยชื่อร้านว่าเห็นไหมผัดไทยใบตองนะคะแถวเซ็นทรัลปิ่นเกล้าหลังเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอร่อยไหมไป น่าอีทเวอร์
ของแม่ไม่ใส่น้ำปลานะ
ไม่ใส่น้ำปลาด้วยหรอ
เออเนี่ย
เออว่ะไม่มีน้ำปลา
ไม่มีน้ำปลา
คนผัดนะคะนี่
ใช่
ไงเขาใส่ไข่เป็ด ไข่เป็ดมันจะแบบนัวๆกว่าเนาะ
มันเพราะว่าไข่แดงมันเยอะกว่าไข่ไก่
อ๋อ
กินแล้วมันได้รสชาติมากกว่า แต่ส่วนมากตามร้านไม่ค่อยใช้หรอกเพราะว่าไข่เป็ดราคามันสูง
มันแพงใช่ไหมคะ
ใช่แต่จริงๆอะมันคุ้มนะมันรสชาติมันดีไงแล้วก็อร่อย
แล้วเลิศตรงที่ใช้เตาถ่านอ่ะแม่ ก็คือสั่งแก๊ปสั่งอะไรได้ใช่ไหม
ส่วนมากมีแพนด้า
อ๋อแม่มีแต่ฟู้ดแพนด้า
ของเราผัดไทย55แล้วไข่เป็ด
แล้วคือผัดไทยกุ้งนั่นใส่กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะ
กุ้งแม่น้ำสองตัว
ดูกุ้ง นี่ เดี๋ยวไปกินกันไป นี่ไงที่เขาบอกว่าเป็นผัดไทยใบตองนะคะ เราก็จะซื้อกลับบ้านหนึ่งห่อด้วยกินตอนเย็น มาแล้วเธอได้เร็วมากนั่งไม่ถึง5 นาทีนะ ได้เลย น่ากินมาก มาแล้วมาแล้ว ดูดิ เยอะมากโอ้โห เขาผัดเร็วมากแล้วมันก็น่ากินมาก ดู ไม่ปรุงเลยชอบแบบไม่ปรุงเวลากินอะไรนี่ไม่เคยปรุง อืมอร่อยอ่ะ อร่อยว่ะ ดูหมูกรอบ อืม คือรสชาติมันฉ่ำ มันฉ่ำ หอมกลิ่นกุ้งแห้งแล้วก็มีความฉ่ำอ่ะอร่อยอ่ะ เขาบอกว่าเปิดมา40 ปีแล้วดาราก็มาถ่ายเยอะนะพวกคุณต่อยก็เคยมา ไม่ค่อยมีนะร้านที่ใส่หมูกรอบเยอะแบบนี้ แล้วก็ชิ้นใหญ่ ถ้าผัดไทยธรรมดาก็คือ55 บาทร้านห้องแอร์สะอาดอยู่ติดกับวัดบางบำรุมาปุ๊บนั่งไม่ถึง5 นาทีได้เลย ถ้าซื้อกลับบ้านน่าจะห่อใบตองเดี๋ยวเราลองซื้อกลับบ้านด้วยดีกว่า มันเยอะมากนะ ยังไม่หมดเลย คือมันไม่เผ็ดถ้าอยากกินเผ็ดก็ปรุงเอา แล้วก็ฉ่ำ หมูกรอบชิ้นใหญ่มาก ดู หมูกรอบหล่น เอาใหม่ หมูกรอบประมาณ 6-7 ชิ้นละ105 บาทเอง โหไม่แพง ก็กินเสร็จแล้วจ้าคุณเธอมันแบบมันอร่อยนะแล้วมันก็ใกล้บ้านด้วยแหละประเด็นนะแล้วเป็นอันนี้พูดก่อนว่าเป็นคนกินครั้งแรกมีคนแนะนำมาก็เลยตามมากินนะคะ แล้วมันพีคกว่าคือกูเสียบกุญแจรถคาไว้ที่รถเลยจบถ้าใครอยากมากินตามก็มาเลยอยู่แถววัดบางบำรุนะคะจะรัน45ก็ได้เข้าหลังเซ็นทรัลก็ได้โลตัสก็ได้ก็จะเจอร้านอยู่ตรงวัดอร่อยมากินแค่นั้นแหละ